สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง Lucky Day นะคะ วันนี้จะพาไปดูดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้จะเป็นที่นิยมของคนรอบข้างนะคะ การเดินทางแล้วก็การเข้าสังคมเนี่ยจะมีแต่เรื่องดีๆในโอกาสต่างๆค่ะ การเดินทางและการเข้าสังคมในโอกาสต่างๆจะมีแต่เรื่องดีๆนะคะ โดยวันที่ 2 มิถุนายน ถึงวันที่ 18 มิถุนายน การงานเนี่ยจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ทำให้เกิดรายได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ภาพรวมเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่อง ส่วนการเจรจาต่างๆนะคะ จะช่วยประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ภาพรวมของการทำงานนะคะ จะเป็นไปในลักษณะได้ครึ่งเสียครึ่ง เหมือนโอกาสที่ดีเข้ามา แต่ว่าจะต้องแลกกับบางสิ่งที่เสียไป อะไรที่ได้มาง่ายๆในช่วงนี้ ยังทำให้ส่งผลดีต่อโอกาสต่างๆ เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับสิ่งนั้นๆ คนที่โยกย้ายเปลี่ยนงานในช่วงนี้จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนั้นเกิดความคล่องตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน โดยในช่วงเดือนนี้หลังวันที่ 18 มิถุนายน จะมีโอกาสที่ดีเรื่องของรายได้เสริม นอกจากงานประจำ หรือว่าจะมีโครงการใหม่ๆเข้ามาสัมพันธ์ ทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ มีเกณฑ์ของการขยับขยาย อาจจะได้ซื้อบ้าน ซื้อรถในช่วงนี้นะคะ เรื่องของความรักเนี่ย คนโสดนะคะ เวลานี้จะมีคนเข้ามาในลักษณะความเป็นเพื่อนค่ะ เพื่อนใกล้ตัวอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยเหมาะในสายตาของคุณสักเท่าไหร่ค่ะ จึงไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องนี้ หรือว่าคุณเนี่ยอยากมีความสัมพันธ์แบบเพื่อนมากกว่าคนรักค่ะ ส่วนใครที่มีคู่แล้ว หรือว่ามีครอบครัวแล้ว เป็นเวลาที่จะเดินทางกับคนรักนะคะ หรือว่าถ้ามีโอกาสได้เข้าสังคมด้วยกันบ่อยๆเนี่ย ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณจะดีมากๆเลยค่ะในช่วงเวลานี้ แต่อาจจะต้องระวังอย่าให้เกิดปัญหาชู้สาวเด็ดขาดเลยค่ะ จากคนใกล้ชิดในเวลานี้จะทำให้เป็นเรื่องราวกันได้ ทั้งตนเองแล้วก็คนรักนะคะ ต้องระวังในส่วนนี้ให้ดีๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ยังไงระมัดระวังกันให้ดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ